ครับพี่น้อง โครงการทุเรียนภาคอีสานอำเภอปะไทยเริ่มแล้วเด้อครับ นี่กำลังสิฝังเสา เสา ไม้ไผ่ ฝังขึ้น สองเมตรครึ่งเหลือประมาณสองเมตร เพื่อที่สิ บังแดดช่วงเที่ยงครับผมเบิ่งแล้วว่า แดดช่วงเที่ยงมันแห้ง ครับพี่น้อง ผมสิเริ่มจากท่านนี้ก่อนกำลังขึ้นครับ มือกล่องมาอยู่ ก็เลยสิถ่ายพี่น้องเบิ่งแค่นี้ อันนี้คือ สี่มุมครับสูงเพราะว่า ตอนเช้าเขาก็สิได้แดดอ่อนๆตอนแลงเขาก็สิได้แดดอ่อนๆแต่ว่า ตอนเที่ยงนี่ครับคอยให้มันบัง ที่ผมไปสูงนี่ ผมต้องการให้ลมมันโกรกผ่านตลอด แต่ว่ายังรักษา ห่มไว้ในช่วงเที่ยงคือประมาณสัก ห้าโมงเช้าถึงบ่ายสองหรือบ่ายโมงนี่มันแดดมันจัดครับ ก็เลยเฮ็ดสูง เมื่อเฮ็ดสูงผมก็ต้องใส่ไม้ที่แข็งแรงครับอันนี้ไม้ไผ่ ลำใหญ่นะครับ อันนี้หลุมที่สี่กำลังสิฝังครับให้ไทยพี่น้องเบิ่งก่อน แล้วเราฝังหลักกะเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็สิมัดลวด ข้างบนสี่มุม พอมัดลวดเสร็จก็สิ วางสแลนข้างบน ครับผม เบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับพี่น้องมื้อนี้ ได้ซ้ำนี่ละแดดมันร้อนครับมี ถ่ายเบิ่งครับว่ามื้อนี้ได้อิหยังกับมันสิก็ประมาณนี้ล่ะแต่ละต้นครับ แต่ละต้นของทุเรียนเราก็สิปลูกทุเรียนตรงนี้ นี่ครับพี่น้อง ตรงตรงนี้แหละครับ ประมาณตรงนี้ครับ แล้วก็ ที่เฮ็ดไว้สูงก็คือตอนเช้าเขาสิได้รับแดด อ่อนๆพอแดดจัดประมาณสักห้าโมงเช้าหรือเที่ยง เขาก็สิได้รับร่ม เต็มที่เลยครับร่มเต็มที่ประมาณบ่ายสอง ตะเวนอ่อนลงมา ก็ต้องเจอแดดอีกเที่ยหนึ่งเพราะว่าเราก็ต้อง สร้างภูมิคุ้มกัน ให้ทุเรียนนำให้เจอแดดบ้างครับ ก็ประมาณนี้ครับ เหลืออีกสาม สามต้นครับมื้ออื่นสู่ต่อ นี่แหละครับ การปลูกทุเรียน มันยากปานนี้แหละครับภาคอีสานเรามันแห้งแล้ง ก็เฮ็ดจั่งใดได้ครับมันแพงมันเราอยากกิน ก็ต้อง เฮ็ดครับ ผมนี่ถือคติของโบราณเด้อครับ โบราณบอกว่าถ้าสิเฮ็ดหยังนี่ เฮ็ดให้สมต้มให้สุกขุดให้ถึง อย่าเฮ็ดต่างลี้ขี้ต่างโซมีแห้ง เพิ่นว่า ไปฆ่าจะแพงทึนลาบงัวจะแพงกับหัว เฮ็ดให้มันจริงจัง จะเฮ็ดเล่น ผมก็เลยเฮ็ดครับเฮ็ดให้มันอีหลีครับจักมันสิได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังดอก เราก็ได้ประสบการณ์ได้ออกกำลังกาย แรงเราบ่ได้ซื้อหามาดอกครับ เพราะว่า ช่วงนี้มันก็ว่างว่างจากโควิดเราก็มาเฮ็ด ศึกษาร่วมกันครับพี่น้อง อัปเดตแค่นี้เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮื้อ เมื่อขึ้นครบสี่ต้น มื้อใด แล้วก็พอทุเรียนลงปลูกมื้อใด สิมานำ เสนอให้พี่น้องได้ ซอยคอมเมนต์ซอยคิดซอยอ่านซอยกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ